คือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาแกล้งคนนะครับ คนที่ผมจะแกล้งเนี่ยก็คือไอ้ฟิกนะครับ ผมเนี่ยจะให้นัทเนี่ยเข้ามาด่าผมกูตบจริงนะ
มาดิ
กูตบแบบอย่างนี้ด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงดูไปไป มันมึงเดือดร้อนแทนมันหรือไงฮะแล้วมึงยิ้มเหี้ยอะไร
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่า ชาวออนด้า
เออ
ชาวพีบีชาวแบงค์
เออต้อง
เฮ้ย
ชาวเล
งั้นต้อง
อ่ะ
สตี้
งั้น
กันด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเออมึงติดเหลืองแล้วทำแบบเนี้ยทำอะไร
ต้องงั้น
ชาเลซิตี้
ไป
ต้องงั้น
กันด้วยนะครับ
ต้องงั้นเอาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุเรศทำอะไรทุเรศ
เด็กดูเยอะนะพี่
มาถุยไม่ได้เลยอ่ะ
อืม ไม่ทุเรศเลยไม่ทุเรศเลย
เด็กดูเยอะพี่
เอาถุยแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว
อย่า
อ่ะก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับก็ขอกราบสวัสดี
กระ กระ
อืมกินอะไรอ่ะ
โอ้ย
เฮีย
อย่าแกล้งเขา
ใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ
ชิน่ารัก
เออ ไอเพียงมึงตื่นเรื่องเนี่ยไอเหี้ยวันๆเล่นแต่เกมเล่นแต่ จี ที เอ ฟาร์มแต่อยู่ในนั้นแหละกลัวไม่มีตังค์ส่งแก๊งหรอ
อย่ามาว่ากันตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาแกล้งคนนะครับคนที่ผมจะแกล้งเนี่ยก็คือไอ้ฟิกนะครับก็คือเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านของผมนะครับก็คือหรือว่าไอ้สเน็กนี่แหละที่มันแบบห้าวๆหานๆหน่อยที่มันมาวันนั้นอ่ะอ่ะแล้วมันจะมาท้าต่อยทั้งผมทั้งไอ้หลังทั้งไอ้เปียกแต่ตัวมันเล็กกับเปียกเดียวเนี่ยมันจะมาท้าต่อยผม
เออแต่ตัวตัวเล็กจริงนะน้องตัวเล็กมากอะ
ใช่ แล้ววันนี้เนี่ยรู้ไหมเขาจะแกล้งมันยังไง
ยังไง
มึงอยากรู้ไหม
นะ
ดูใต้คอมเมนต์ <laughs> ไม่ใช่โอเคก็คือวันเนี้ยมึงเคยจำคลิปที่กูแกล้งมึงกับแกล้งไอ้หลังแล้วก็แกล้งดิวได้ปะ
อืม
มึงอือไว้ก่อนในคลิปไหนอะ
ก็คลิปช่องพี่ไงผมจำได้
มึงอือไว้ก่อนอะ
ผมจำได้
อ่าอ่าคลิปไหน
คลิปแกล้งเลยเนี่ยงงไปหมดละ
อ่าแกล้งกันอ้าวแล้วมึงบอกมึงอือ
อ้าวก็พี่พี่ส่งมาให้ผมก็ต้องรู้สิ
<laughs> คือวันเนี้ยผมเนี่ยจะมาเล่นเกมกับไอ้เปียกแล้วก็สเน็กอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วจากนั้นเนี่ยผมเนี่ยแผนเดิมครับผมเนี่ยจะให้นัทเนี่ยเข้ามาด่าผมอ่ะ
อ๋อคอนเทนต์นี้เราเคยทำไป
อ่าแต่ว่าไอ้เน็กเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าห้าวๆอย่างมันเนี่ยพอเจอนัทแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงมึงคิดว่าหน้ามันจะเสียไหมกูบอกเลยนะเว้ยว่าถ้า
อุ้ยเขาไม่อยากด่าน้องเลย
เออมึงก็ด่ากูถ้ามันมีอะไรมึงก็ด่ามันเอาเอาเอาเดี๋ยวมันตั้งแผนก่อนว่าเรื่องที่เราจะด่ามันเนี่ยคือเรื่องอะไร
อ๋อ อ่ะ เรื่องอะไรบ้าง
ก็ไม่พ้นกูอีกอะ
<laughs>
บอกว่ามึงก็เพิ่งกลับมาเนี่ยอารมณ์แบบกูมีกูจับได้สมมติให้เน็กนั่งอยู่นี่มึงลอง
โอเคมา
test ดิเอานี้ออกไปก่อนดิ อ่ะสมมติให้เน็กนั่งในเกมมันอยู่กดเพย์ทูกันอยู่กูเล่นกูเฮ้ยกูยังไม่
มึงทำอะไรมา
ที่รัก กูยังไม่ทำอะไรเลย
มึงไปทำอะไรมาอีก
กูยังไม่ทำอะไรเลยไม่
ทำบอกทำ
ไม่ทำแล้วกูจะอารมณ์เสียได้ไง
บอกทำมีสาว
เฮ้ย test test กูจะ test ให้มึงดูก่อนไงเออเว้ยไอ้เหี้ยนี่กะเอากูตาย
อ๋อ อ้าวก็ก็จะบอกให้เขาแบบว่าเราเราทะเลาะกันไงทุกคนรอในเกม
เอออ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งกล้องในห้องนี้นะครับสองตัวนะครับแล้วก็
อ่ะ
เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเล่นเกมกับเปียกแล้วก็สเน็กอ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งซิกก็คือเดี๋ยวจะพิมพ์แบบปึ๊กแบบ
อืม ดึก
กดหัวใจปุ๊บหรืออะไรเงี้ยเข้ามาเลย
อ่ะ
อ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มแผนการอันดีงามอันนี้กันเลยนะครับ
Fifteen minutes later.
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเว็บ AdView นะครับทุกคนเว็บ AdView เนี่ยมันก็คือตัวช่วยด้านธุรกิจนะครับถ้าใครเข้ามาในเว็บนี้ครั้งแรกนะครับแนะนำให้กดที่สอนใช้งานนะครับและจากนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเติมเงินนะครับก็กดไปที่คำว่าเติมเงินนะครับแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าพร้อมเพย์หรือว่า Wallet นะครับอันนี้เราก็ใส่จำนวนเงินลงไปนะครับผมจะเติมห้าสิบบาทสร้าง คิว อาร์ Code แล้วเราก็สามารถสแกนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูบริการต่างๆนะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ Facebook TikTok Instagram YouTube Twitch นะครับสามารถใช้งานได้หมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาถูกใจโพสต์รูป Facebook นะครับนี่นะครับผมก็จะเอาถูกใจโพสต์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อพันไลค์เลยนะครับคือค่อนข้างถูกนะครับนี่เราก็แค่กดมาอย่างนี้นะครับแล้วเราเอาลิงก์เนี่ยที่จะปั๊มเนี่ยมาใส่ตรงนี้เลยแล้วจากนั้นก็ปริมาณสมมุติถ้าเราอยากได้แบบไม่ถึง หนึ่งพัน เราก็สามารถใส่ไปได้นะครับเห็นไหมครับหนึ่งร้อยห้าสิบเราก็จะเสียแค่ยี่สิบสองบาทอันนี้เดี๋ยวผมจะเอา หนึ่งพัน ไลค์นะครับอ่ะสั่งซื้อไปเลย นี่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นแบบค่อยๆขึ้นนะครับ TikTok เนี่ยก็จะมีเพิ่มยอดวิวถูกใจคอมเมนต์เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มยอดวิวสิบห้าบาทต่อ หนึ่งพัน ยอดวิวเลยนะครับถ้าใครอยากให้ขึ้นฟีดก็สามารถมาใช้บริการได้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเพิ่มหัวใจแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มหัวใจหัวใจผมมีอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับอ่ะแล้วก็ก๊อปลิงก์มาเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะปั๊ม หนึ่งพัน หัวใจนะครับแปดสิบบาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมกดปั๊มไปเลยนะครับจริงๆมันมีหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะ Instagram YouTube เพิ่มคนดูไลฟ์สดก็มีนะครับแล้วสามารถทำได้แบบจริงด้วยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูผลตอบรับนะครับอันนี้ก็ผ่านมาแค่สามนาทีเห็นไหมครับยอดไลค์ก็ หนึ่งพัน ไลค์เลยนะครับเดี๋ยวผมมาดู TikTok ต่อ TikTok ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับอันนี้ก็ สองพัน กว่าหัวใจแล้วนะครับและยังมีเพิ่มคนดูไลฟ์สดด้วยนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งพัน บาทได้แปดร้อยคนดูเลยนะครับก็ถ้าใครอยากใช้บริการนะครับเว็บ AdView เลยนะครับหรือว่าลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มันบ่ายังวันเนี้ย เออช้าชิบหายมึงทำอะไรวะเน็ก
เพิ่งตื่นนอนไปยินเขาก็นอนกันอยู่ตอนนี้
เล่นไหมเนี่ยจะเล่นไหมมึงเล่นเกมบอลเป็นไหม
เล่น ได้หมดแหละเล่นเกมอะไรก็ได้ผมอะเล่นได้ทุกเกมเนี่ย
เอาไหมแพ้แพ้ตบหัวกูให้มึงตบกูเลย
ได้มาดิ
โอ้โห มึงเคยเล่นเพจไหมเนี่ย
ชอบปีนเกลียวเนี่ยตอนเนี้ย
มึงเคยเล่นเพจไหม
ไม่เคยหรอกมาใส่ไม่ได้หมดอะมา
เอามึงถามว่ามึงเคยเล่นเกมอะไรมีโบรูโตมีเพจ
ไม่เคยเล่นสักอย่าง
เคยเล่นฟีฟ่าของของไอ้นี่ไหมฟีฟ่าสี่ปะ
ไม่เคย
เอาแล้วมึงจะชนะกูได้ไหมนี่
เออจะจะวัดดวงไหม
กูตบจริงนะแล้วกูตบแบบอย่างนี้ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ เฮ้ย เฮ้ยจะเทสเลยเหรอ
แล้วกูตบฟรีดิโง่
เออมาดิไม่เสียว่าแล้วรีบเลย
ตัวก็เล็กไอ้เหี้ย
เออมึงตัวก็เล็กอะแต่มึงทำซ่าหิวข้าวกินข้าวก่อนไหม
ไม่กินใส่เลยตอนเนี้ย
หนึ่งเมตรสองทีนะกูตบเลยนะกูยิงปุ๊บกูตบเลยอะ
มาดิ
โดนตบฟรีแน่เนี่ยกูบอกเลย
แล้วกูเก่งสุดด้วยเอาจริงกูไม่เคยเล่นแพ้ใครนะเว้ยเพจอะ
เออ
ในประเทศไทยกูเก่งสุด
เออไม่ต้องโม้ผมมาตัวแข่งเก่าแค่นั้นแหละ
แข่งอะไรอะฮะ
เป่ายิงฉุบ
มึงเล่นไม่เป็นเลย
เฮ้ย กูรู้ละมันมันเล่นไงกูรู้ละไอ้เหี้ยนี่จะยิงกูเฮ้ยมันสลับตัวยังไงอะน้องเอ้ย
ไหนบอกเล่นเป็นอ่ะโง่ไอ้ควาย
โอ้อันนี้ซ้อมอันนี้เขาเรียกว่าซ้อม เขาเรียกว่าซ้อมครับ
เด็กมึงเป็นไหมเนี่ยเด็ก
โอ้ย
อุ้ย
ออกครับไหวเปล่าครับ
ไอ้เน็กเตะมั่วชิบหายเลยอ่ะ
อันนี้มึงไหวไหมเนี่ยโอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงมาเล่นเองเนี่ยไอ้สัตว์นะ
เสียหน้าเลยเรียบร้อย
ไปไปอยู่ในเพื่อนอยู่ในเพื่อนใจเย็นใจเย็นลิงคิงบอลลิงคิงบอลน้อง
ขวาชิขวาไป กลางกลางส่งกลาง
ลิงคิงบอลน้องทำไมเออเออคืนหลังคืนหลังยังไม่ไหวนะ
เออ เอาแล้วส่งกลับทำไมเนี่ย
มาดิไหวเปล่า
เฮ้ยเป็นอะไร
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ย เฮ้ยมันไล่บอลยังไงวะไอ้เปียก
เฮ้ยเหมือนกูรู้อะ
เฮ้ยไม่บอกเลยอ่ะ
เรียบร้อย โดนแล้วกูพูดเลยกูก็เอากูกล้าหัวเป็นพนันเลย
โดนอะไรอ่ะ
โดนแล้ว มึงก็เนี่ยมึงรอดูดิ
โดนอะไรอ่ะฮะโดนอะไร
อุ้ยเจ็บเจ็บฟาว
ไป
ไม่ครับไม่ฟาวไม่ฟาว
ฟาวอะไรครับไม่มีหรอกฟาวฟาวอ่ะแค่นั้นแหละ ใจเย็นใจเย็นเอ้ย
โดนทีเน็กกูว่าโดนละ
เอ้ยมันไล่บอลยังไงมา
นี่หมอ
พี่บอกเลยตัวมึงก่อนเลยจริงๆเลย
นี่ไหนก็นี่นั่นน่ะมา ไปลูกโอ้สไลด์ฟาวครับจาน จานทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ไอ้นี่เตะมั่วจัดเลยอ่ะ
มึงไหวไหมเนี่ยเน็กอะไรมึงเตะไปไหนเนี่ยโอ้
เว้ยโอ้ย
เอ๊ะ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 
อะไรที่รัก
อันนี้อะไรอีกเนี่ย ฮะ
อะไรอะ
เนี่ยใคร
อะไรอีกอะ
ใครกูถามว่าใคร
อะไร
ใครมึงดูดิใครใคร
อะไร
ก็กูถามว่าใครมึงก็ดูดิ
อะไรอ่ะ
นี่ไงมึงก็ดูดิใคร ใครอีกอันนี้ใครกูถามว่าใคร
อุ้ย
ฮะ
เขาไม่รู้
มึงจะไม่รู้ได้ยังไงก็มึงเป็นคนคุย
อ๋อ ไปพี่ทางนี้พี่คิง
อะไรอีกอะเขายังไม่ได้คุยกับใครเลย
ก็ใครอ่ะฮะ ก็ใครกูถามว่าใคร กูถามถาม
เขาไม่รู้
โอ้ด่าแต่ผมสุดท้ายตัวเองก็มีนี่หว่า
มีอะไรวะ
ใจเย็นพี่ค่อยคุยกัน
มันเรื่องนานแล้ว
รับหลังจัดเลยอ่ะโอ้โหด่าแต่ผมอ่ะ
เอาดิเอาดิ
ไม่มันเรื่องนานแล้ว
รับ
นาน
ที่รัก
หลังจัดเลย
แค่ไหนนานแค่ไหนมึงดูวันที่หรือยังมึงดูวันที่หรือยังฮะกูถามว่านานแค่ไหน
เฮ้ยพี่ครับ แค่เที่ยงขอพี่ครับ
เขาไม่รู
มึงจะไม่รู้ได้ยังไง
้
ผมขอพี่ผมขอ
ฮะกูถามว่ามึงจะไม่รู้ได้ไง
พี่ครับเจพี่พี่ครับเจ
ก็เขาทักมากูก็แค่ตอบเขา
ทักมาก็แค่ตอบไลน์ก็บอกแล้วอะ
แล้วแล้วดูสิ่งที่มึงตอบดิ
ตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็มึงโอนตังค์ให้เขานี่ไงกูถามว่าคืออะไร
ไม่ก็จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วจะโอนให้เขางวดสุดท้ายแล้ว
มันหาเองไม่เป็นหรือไงฮะลูกเป็นเหี้ยกับมันฮะกูถาม
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นก่อนเดี๋ยวเพิ่งค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันครับพี่
ในช่วยกูดิ
พี่ค่อยๆคุยกันพี่ใจเย็น
เฮ้ยหรือมึงเจ้าอีกคนล่ะ มันมึงเดือดร้อนแทนมันหรือไงฮะแล้วมึงยิ้มเหี้ยอะไร
เปล่าพี่เปล่า
ก็เขาเป็นงวดสุดท้ายแล้ว
ก็สุดท้ายแล้วมึงไม่ให้มันหาเองอะ
โอ้
ฮะแล้วกูถามว่ามึงไม่ให้มันหาเอง
อู้ อู้
หืม
อุ้ยใจเย็นพี่
มึงไม่หยุดใช่ปะ
ใจเย็นพี่พี่นัทพี่
มึงไปอยู่กับมันเลยไหมกูถาม
พี่ทำแรงไปพี่พี่ทำแรงไปพี่ทำแรงไปพี่
มึงจะมาง้อกูทำไมอันนี้กูพูดดิพูดพูดดิ
เฮ้ยพี่ใจเย็นเดี๋ยวฟัง
ผมหลอกก็เป็นไงอะพี่พี่อะ
อุ้ย
เมียไม่รักพี่
พูดดิ ฮะ
เด็กไม่จำ
ฮะ มึงโทรไปเลยมึงโทรไปเลย
โทรอะไรไม่โทร
มาหาเองบอกโทรไปให้มันหาเอง
อุ้ย เขาไม่คุยแล้วอ่ะเขาเขาสัญญากับที่รัก
มึงมึงพูดหลายรอบแล้วมึงพูดหลายรอบแล้ว
เฮ้ยไม่
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
โอเคพี่ใจเย็นพี่พี่นัทเอาเฮ้ยเฮ้ย
มึงพูดหลายรอบแล้วกับกูแบบนี้หลายรอบแล้ว
อะไรอย่าตี
มึงพูดกับกูหลายรอบแล้วไงจะเอายังไง
มึง
ฮะกูถามมึงจะเอายังไง มึงจะเอายังไง
เฮ้ย
ฮะมึงจะเลิกคุยไม่เลิกคุยฮะมึงยังไม่จบใช่ไหมมึงยังไม่จบยังไม่จบหรอมึงยังไม่จบหรอฮะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ มันไปแล้วมึงตีกูทำไมอีเหี้ย มึงตีกูทำไม
อิน
มึงตีกูทำไม
อินไหมโอ้เจ็บไหม
โอเคนะครับทุกคนผมบอกเลยนะว่าไอ้เน็กเนี่ยคบไม่ได้นะไม่ช่วยผมเลยเงียบกริบแถมซ้ำเติมผมด้วยแล้วมันเดินไปแบบหน้าตาเฉยแล้วมึงตีกูทำไมช็อตสุดท้ายเนี่ย
ก็ไม่รู้ไงแบบอินไปอินไปหน่อยมันอินไงมันอินไปหน่อย
มึงตีกูเดี๋ยวกู เมื่อกี้มึงตีกูกี่ที
ไม่รู้
เดี๋ยวกูจัดเข้าไปกูจัดให้ห้าดอก
เอาไม่รู้โอ้ เจ็บหรอ
เจ็บสิอยากเจ็บมันนั้น
อืม เอ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมรู้แล้วว่าใครเลียวกับผมหรือว่าไม่เลียวกับผมส่งไปเปียก
โต
มึงอ่ะอีกตัวนึงไอ้ที่นี่ก็
เปียก ไม่แหละไม่แต่เปียกไม่ช่วยอะไรเลยเปียกไม่ช่วยอะไรเลย
ไม่ช่วยผมไม่ช่วยอยู่แล้ว
ไม่แต่สิ่งที่เปียกพูดคือเรื่องจริงใช่ไหม
เออ อะ
ก็เปียกเปียกแบบเปียกตอนที่เปียกพูดอะไรนะแบบพี่พี่
ก็บางแสนมั้งที่บางแสนอะ
เออเห็นป่ะล่ะ
แถวริมหาด
มันจบยังอ่ะมันจบยัง
นั่นแหละ
อ่ะคอนโดบางแสนผมจบยัง
แล้วมันจบหรือยังอ่ะ
มันจบไปแล้ว
เฮ้ยพี่พออะไรเนี่ย
มันจบหรือยัง
อ่ะผมถามหน่อยผมพูดเลยแล้วกันมีแต่คนล้อเนี่ยคอนโดซื้อไว้สองห้องชื่อใครชื่อกูแล้วตอนนั้นน่ะซื้อไว้ตอนไหน
อืม ตอนไหน
สี่ล้านแล้วตอนเนี้ยสิบเอ็ดล้าน
อย่ามาพูดเลยไม่อยากฟัง
ให้เขาอยู่แค่ไม่กี่
ทำไมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเขาเล่า
แล้วมันเป็นใครอ่ะ
โอเคนะ
เป็นเมียน้อยก็บอกไปว่า
เฮ้ย
น่ะเห็นปะเห็นปะเปียก
โอเค
อืมอืม
เอาผมเอาผมขายหมดนะดิ ขายหมด
โอเคครับผมก็เฮ้ยพอแล้วพอแล้วปิดคลิปแล้วโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด
ขายมาขายมาขาย
subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ